ก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยต้องสั่งซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นการค้าในลักษณะผูกขาด ทำให้ราชการและประชาชนต้องตกอยู่ในภาวะจำยอม ต้องซื้อน้ำมันในราคาแพง รัฐบาลในยุคนั้นจึงได้เล็งเห็นว่า น้ำมันเชื้อเพลิงมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติ จึงมีแนวคิดในการเป็นผู้จัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงเอง เพื่อลดการขาดดุลทางด้านการค้ากับต่างประเทศ และได้มอบหมายให้กระทรวงกลาโหมและกระทรวงเศรษฐการ เริ่มดำเนินการเรื่องการค้าน้ำมันเชื้อเพลิง โดยสั่งการให้กระทรวงกลาโหมจัดตั้งแผนกเชื้อเพลิงขึ้น และมีมติคณะรัฐมนตรียกฐานะเป็นกรมเชื้อเพลิงในเวลาต่อมา เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ในห้วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สงครามโลกแผ่ขยายเข้ามาสู่ทวีปเอเชีย รัฐบาลจึงเห็นว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมีสำรองไว้ให้พอใช้ ภายหลังสงครามโลกสิ้นสุดลง ประเทศไทยตกอยู่ในฐานะผู้แพ้สงคราม โดยระยะแรก บริษัทจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศได้เข้ามามีบทบาทในการผูกขาดอีกครั้ง โดยบีบบังคับให้ยุบกรมเชื้อเพลิง ส่งผลให้เกิดความยากลำบากและขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง เนื่องจากน้ำมันเชื้อเพลิงมีราคาแพง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รัฐบาลจึงมีมติให้กระทรวงกลาโหมจัดตั้งแผนกเชื้อเพลิงขึ้นอีกครั้ง
จบปริญญาเอก
เพื่อบรรเทาปัญหาความขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงดังกล่าว
เอ่อปีปีหนึ่ง รุ่นสองหนึ่ง
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เมื่อสภาพเศรษฐกิจเริ่มฟื้นฟูขึ้น
ไปปีหนึ่งปีเวลา
ได้มีมติคณะรัฐมนตรีให้กระทรวงกลาโหมจัดตั้งองค์การเชื้อเพลิงขึ้น
ไปส่ง เมื่อก่อนแกชื่อประสงค์
เพื่อทำหน้าที่จัดสรรน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับทางราชการ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คณะรัฐมนตรีมีมติให้กระทรวงกลาโหมยกฐานะแผนกเชื้อเพลิงขึ้นเป็นกรมการพลังงานทหาร
ใช่
เพื่อควบคุมการดำเนินงานขององค์การเชื้อเพลิง ซึ่งประกาศเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้กระทรวงกลาโหม ส่งผลให้สามารถจัดหาและจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับส่วนราชการและประชาชนได้ ภายใต้เครื่องหมายการค้า สามทหาร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รัฐบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญของการผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงได้เองภายในประเทศ และมีการสำรองน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ใช้เพื่อความมั่นคง จึงได้มีมติคณะรัฐมนตรีให้โอนกิจการของหน่วยผลิตน้ำมันฝางของกรมโลหะกิจมาให้กรมการพลังงานทหารเป็นผู้ดำเนินการเพื่อความเหมาะสม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีประกาศให้โอนบรรดากิจการ ทรัพย์สิน สิทธิ หนี้ รวมถึงพนักงานและลูกจ้างขององค์การเชื้อเพลิงไปเป็นของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย หรือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในปัจจุบัน คงเหลือแต่ภารกิจด้านพลังงานทหารเพื่อความมั่นคงไว้จวบจนถึงปัจจุบัน ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือกรมการพลังงานทหาร หรือหน่วยผลิตน้ำมันฝางที่ได้รับโอนจากกรมโลหกิจ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันมีโครงสร้างการจัดส่วนราชการตามอัตราเฉพาะกิจหมายเลข ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ ตั้งอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ มีหน้าที่ดำเนินการสำรวจขุดเจาะผลิตปิโตรเลียม ในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายการกลั่นปิโตรเลียม การวิจัยและพัฒนาด้านการปิโตรเลียม การบริหารผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม รวมทั้งผลิตผลพลอยได้ และเคมีภัณฑ์ปิโตรเลียมให้เป็นไปตามนโยบายของทางราชการ รวมทั้งการพลังงานทดแทนสนับสนุนกรมการพลังงานทหาร เตรียมเครื่องมือยุทโธปกรณ์และพัฒนาบุคลากรด้านปิโตรเลียมให้มีความพร้อมเพื่อสนับสนุนภารกิจด้านความมั่นคง และเป็นแหล่งสำรองน้ำมันให้แก่เหล่าทัพในสถานการณ์วิกฤต ด้านการสำรวจขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียม ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือมีขีดความสามารถในการสำรวจธรณีวิทยา ธรณีฟิสิกส์ การขุดเจาะและผลิตปิโตรเลียม โดยนักธรณีวิทยาปิโตรเลียม และวิศวกรปิโตรเลียมของหน่วย โดยใช้เทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่ เพื่อสำรวจหาแหล่งน้ำมันดิบที่มีศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันการผลิตปิโตรเลียมดำเนินการเฉพาะที่แหล่งน้ำมันดิบฝาง โดยมีอัตราการผลิตน้ำมันดิบประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาร์เรลต่อวัน ซึ่งน้ำมันดิบที่ผลิตได้ทั้งหมดส่งเข้าโรงกลั่นน้ำมันฝางเพื่อกลั่นเป็นน้ำมันสำเร็จรูป เพื่อเป็นน้ำมันสำรองของกองทัพในกรณีฉุกเฉิน หรือจำหน่ายให้กับกองทัพ ส่วนราชการ หรือภาคเอกชนที่มีความต้องการตามลำดับความเร่งด่วนต่อไป ด้านการกลั่นปิโตรเลียม โรงกลั่นน้ำมันฝางเป็นโรงกลั่นแบบพื้นฐาน Simple Refinery มีขีดความสามารถในการกลั่นสูงสุด สองพันห้าร้อย บาร์เรลต่อวัน ปัจจุบันกำหนดแผนสะสมน้ำมันดิบเพื่อส่งเข้ากลั่นเป็น สาม ห้วง ห้วงละ หนึ่งพันแปดร้อย บาร์เรลต่อวัน เนื่องจากขีดจำกัดในการผลิตน้ำมันดิบ ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือได้ศึกษาวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมชนิดต่างๆ รวมทั้งผลิตผลพลอยได้ และเคมีภัณฑ์ปิโตรเลียมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนบริเวณโดยรอบ รวมทั้งความปลอดภัยในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานสากลและบริหารผลิตภัณฑ์ต่างๆดังกล่าวอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ การสนับสนุนด้านพลังงานทดแทนและพลังงานสะอาด ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือได้ดำเนินการศึกษาเรื่องพลังงานความร้อนใต้พิภพ โดยนำข้อมูลน้ำร้อนในหลุมผลิตเดิมที่หมดศักยภาพทางปิโตรเลียมแล้ว มาพิจารณาใช้ประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้า การศึกษาการพัฒนาทรัพยากรเพื่อความยั่งยืนด้านพลังงาน การศึกษาเรื่องการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และดำเนินการจัดทำโครงการเนสให้เกิดเป็นรูปธรรม สามด้าน ได้แก่ กิจกรรมด้านพลังงาน กิจกรรมด้านจัดการขยะ และกิจกรรมการปลูกป่าและเพิ่มพื้นที่สีเขียว ศูนย์การเรียนรู้และการพัฒนาบุคลากรด้านปิโตรเลียม ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือได้เล็งเห็นถึงคุณค่าและองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์การทำงาน จึงจัดสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์และศูนย์การเรียนรู้ด้านปิโตรเลียมขึ้น เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ และเป็นแหล่งข้อมูลการเรียนรู้ด้านพลังงานปิโตรเลียม และพลังงานต่างๆ ให้แก่บุคลากรของกระทรวงกลาโหมหน่วยงานต่างๆ สถาบันการศึกษา และประชาชนทั่วไป และให้การสนับสนุนสถาบันการศึกษาการรับนิสิต นักศึกษาและนักเรียนเข้าฝึกประสบการณ์และงานด้านปิโตรเลียมระยะเวลา หนึ่งถึงแปด เดือน แล้วแต่หลักสูตรของสถาบันการศึกษา ความร่วมมือกับภาคเอกชนในการพัฒนาด้านปิโตรเลียม ศูนย์พัฒนาปิโตรเลียมภาคเหนือได้ทำบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัท ปตท.สผ.จำกัดมหาชน ในการพัฒนาหลุมผลิต นำความรู้และประสบการณ์มาใช้ในการพิจารณากำหนดจุดเจาะ เพื่อให้มีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับภาคเอกชนในการพัฒนาปรับปรุงโรงกลั่นน้ำมันฝาง โดยการศึกษาดูงานและพบปะหารือในระดับผู้บริหารกับบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ผลผลิตดังกล่าว หน่วยได้จัดทำแผนการพัฒนาปรับปรุงโรงกลั่น แบ่งเป็น สาม ระยะ เพื่อให้โรงกลั่นมีประสิทธิภาพสูงขึ้นและประหยัดพลังงานในกระบวนการกลั่นปิโตรเลียม การสวัสดิการ